แอปเปิล แต่งงานกับผมเถอะครับ
เคนแน่ใจเหรอ เปิ้ลไม่ได้ perfect เหมือนผู้หญิงทั่วไปแล้วนะเปิ้ลเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
แล้วที่ผ่านมา ผมยังพิสูจน์ให้คุณเห็นไม่พออีกเหรอ ว่าผมไม่เคยรังเกียจให้คุณมีลูกเลย ผมขอโอกาสเข้ามาดูแลคุณกับลูก ผมจะทำให้คุณกับลูกมีความสุขที่สุด
เปิ้ลขอไปคุยกับลูกก่อนได้ไหม
แต่นี่มันเป็นเรื่องของเราสองคนนะ
ตกลงค่ะ ขอบคุณนะเคน ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราสองแม่ลูก ขอบคุณที่เคนรักลูกของเปิ้ล
ครับครูอ้อย
เจ ไปตักน้ำให้หน่อย
นาคินครับผมเรียนออนไลน์อยู่ครับ
ไอเด็กนี่ บอกว่าให้ไปตักน้ำก็ไปตักสิ
ครับ น้ำครับ
เฮ้ย รู้ไหมโทรศัพท์เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ ทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้ ทำตัวเป็นภาระไปวันๆเดี๋ยวก็ฟาดที่โทรศัพท์ซะเลย
คือจะขอโทษครับจะไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่คุณเอะอะเสียงดังอะไรกับลูกอะ ทำไมไม่รู้จักพูดกับลูกดี
แม่ แม่
ไม่มีอะไร คุณดูสิ ลูกทำเปียกหมดเลย เอกสารที่ผมเตรียมไว้ทั้งคืนอ่ะ อีกอย่าง ผมสั่งสอนลูกอ่ะ ในฐานะพ่อ
ๆทีเจ ไปทำการบ้านเถอะลูก
ครับ
อีกแล้ว เราสองคนอ่ะ ไม่ได้ไปทานข้าวดูหนังด้วยกันมานานแล้วนะ ผมอ่ะทำงานในบ้านอ่ะ เป็นเดือนละ รู้สึกเบื่อเบื่อ คืนนี้เราไปสังสรรค์ด้วยกันนะ
ถ้าจะไปอ่ะ ให้ลูกไปด้วยนะคะ
ที่จะขอไปด้วยครับ ทีเจไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวทีเจกลัว
แม่จะทิ้งทีเจไว้คนเดียวได้ยังไงครับลูก คุณพรุ่งนี้ก็วันหยุดฉัน เย็นเนี้ยพาลูกไปดูหนังดีไหมคะ
ไม่ไปแล้วเว้ย ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยให้ชีวิตส่วนตัวเลย
ไม่เป็นไรนะครับลูก เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราค่อยไปกันนะคะ
ครับ
ที่รัก รถรุ่นนี้ผมดูมานานแล้วนะ เดือนนี้ โบนัสของคุณอะออกเยอะ ซื้อรถเป็นของขวัญให้ผมดีไหม
ที่รัก วันเกิดคุณปีนี้ซื้ออย่างอื่นแทนได้ไหมอ่ะ ฉันตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้เป็นค่าเทอมลูกอ่ะ
อะไรอะไรก็ลูก ผมไม่นึกเลยนะ ว่าแต่งงานกับแม่ไม้ลูกติดอย่างคุณอะปัญหาจะเยอะขนาดนี้แถมยังทิ้งเด็กให้ผมเลี้ยงอีกลูกใครก็ไม่รู้ ผมพูดตรงๆนะ ถ้าวันนี้ผมไม่ได้รถอะ ลูกคุณก็ไม่ต้องเรียน เกกะถอยไป
ทำบ้าอะไรอ่ะ นี่มันของเรียนของลูกนะ ไหนก่อนแต่งงาน คุณบอกว่าคุณจะดูแลฉันกับลูก ตอนนี้สันดานออกแล้วสินะไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว
แม่ครับอย่าทะเลาะกันเลยทีเจกลัวนะเคนตีทีเจ
นี่คุณเคยตีลูกเหรอ ทีเจ เจ็บตรงไหนไม่ลูก นี่แกทำอะไรลูกฉัน ลูกฉันเลี้ยงมาอย่างดี ไม่เคยลงไม้ลงมือ ที่ฉันไว้ใจให้แกอยู่กับลูกอ่ะ เพราะเห็นแกทำดีกับพวกเรามาตลอด นึกไม่ถึงเลย กับเด็กแกยังทำได้ ไอ้สารเลว
ไอเด็กนี้ เดี๋ยวนี้กล้าฟ้องแล้วเหรอ ก็ดีเหมือนกัน กูก็อยากจะรู้ ผู้หญิงมีตำหนิ ลูกติดอย่างมึง ถ้าไม่มีเงินให้ผู้ชายไม่มีผู้ชายคนไหนสนใจมึงหรอก ดูสารรูปตัวเองด้วย
ออกไปจากชีวิตเราสองแม่ลูกเดี๋ยวนี้
มึงคิดดูดีๆนะ นอกจากกูแล้วเนี่ยมึงคงหาใหม่ไม่ได้แล้ว
ชีวิตฉันไม่มีผู้ชายฉันก็อยู่ได้ รู้ไว้ซะด้วยนะ ฉันรักลูกฉันมากที่สุด ต่อให้ฉันต้องตายอ่ะฉันก็ยอม ฉันจะไม่มีวันทนเห็นใครมาทำร้ายลูกฉัน ผู้ชายชั่วๆอย่างคุณอ่ะ มันก็เหมือนเห็บหมา ฉันแค่ใช้นิ้วสะกิดทิ้ง แล้วเอาเท้าเหยียบ ฉันทำได้เลย ฉันไม่เสียดาย คุณอย่าสำคัญตัวเองผิดไปหน่อยเลย มาแต่ตัวก็กลับไปแต่ตัว ออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ออกไป
มึงคิดดูดีๆนะ มึงเลือกลูกใช่ไหม ไม่ต้องง้อกูนะเว้ย
เออออกไป
จีเจทำให้ไม่ต้องเสียใจหรอครับ
ไม่เลยลูก ถ้าแม่จะเสียใจ เสียใจที่ทำให้ลูกต้องมาโดนอะไรแบบนี้มากกว่า แม่สัญญาแม่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายลูกอีก แม่จะเป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ให้ทีเจ
เจรักแม่นะครับ
แม่ก็รักทีเจ